เคสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมมิตรภาพกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมมิตรภาพของเพื่อนกันค่ะมาดูกันนะคะว่าสายใยของมิตรภาพของเราจะเป็นยังไง
เริ่มด่านแรกเลย
ไปดูกันค่ะอุ้ยเราอยากได้สีชมพูอ่ะ เอ้ยอยากได้สีชมพูอ่ะ
อ๋อที่ผมโอเคโอเครู้แล้ว
อยากได้สีชมพูอะ ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง อุ้ยเชี่ยเปลี่ยนแบบเชี่ยเจอกู กูไม่กี่ Robux วันนะตอนเนี้ยกูอยากได้สีชมพูอะกูจะไปเติม Roblox
ขวา
เอ้ยเติมแล้ว
เออได้ได้ เพื่อ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ยเอ้า
ขอโทษ
ต่อตัวกูต่อตัวกูไป
ทำดีๆนะ
ไปขึ้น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 ไปเฮ้ย
เอา
อุ้ยอุ้ย
เดีย
จุ๊บหัวจุ๊บหัว
ไปไปไป
โดดไปโดดไป
โดนเลยนะ
นั่นนั่น
ไม่ไหวว่ะแชท
งั้น นัดก็ต้องเป็นบันได อู้
อุ้ยอุ้ย ไม่
นี่ด่านแรกนะเนี่ย
ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริง
เอ๋นี่ไม่ต้องไปสุดอ่ะอู้เอ๊ะ
เดียอย่าพลัก อย่าผลักกู
อย่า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 ทำอย่างนั้นอย่าอย่าอย่าเบียดกัน
เอ้ยจะลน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  กูลนเนี่ย โอ้ย เอิร์ธมาเอิร์ธ
มึงดูดิกูมันยังว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบาๆไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
อุ้ยสวย
ไหนบันไดโอ้โหบันไดโคตรช้าเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดียแม่งดื้อเว้ย
ไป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 
<chuckles> ไอ้เหี้ย
ไม่จะสี่ห้าเดือนนะ
อุ้ยนี่ไงมีเชือกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อย่า
เดีย
เดี๋ยวอย่าดึงเดี๋ยวอย่าดึง
อ้าวกูคนสุดท้ายเหรอ
หัวแถว ไปหัวแถวไปดิเอ้ยเอ้ยมาเร็วดิ
เอิร์ธเดินนี้
ไอ้เหี้ย
<chuckles> นัดเดินอย่างช้า
เฮ้ยอย่าดึงกันเลย
อุ้ยเดียไม่เคยเปิดเว้ย หยุด
โอ้โห
กูขี่คอใคร
เดี๋ยว
กูขี่ กูขี่คอใครเนี่ย
อุ้ย
เอ้าแล้วไม่เอากุญแจเหรอ
เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นขึ้นโดดอยู่เนี่ย
มัน
ลากเอิร์ธดิ
ไปขึ้นไป
เดี๋ยว
ไปขึ้นไป
โดดขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปก่อนเดี๋ยวขึ้นไปก่อน ขึ้นไปเลยแต่ว่าทำ ขึ้นไปขึ้นไป
ลากดีลากดี
โดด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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไป อันนี้ก็
อุ้ย
เอไป
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ได้ป่าวะ
อุ้ย
มันต้อง
อุ้ย
ลงล่างลงล่าง
อุ้ย
ไอ้
อุ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ได้นี่ได้นี่ได้
เฮ้ยได้ไหมได้ไหม ได้ไหม เอ
เฮ้ยเอาไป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 แล้วเฮียไปแล้วไปแล้ว
โอเคไม่มีละไม่มีอันนี้ทำอะไรเอ่ย อ๋ออุ๊ย
โอ้
เอ้ยฉลาดฉลาด
ไม่เดินไม่ได้
เดินถอยหลังเหี้ยเห็น
มันดึงจอมันดึงจอมันดึงจออะ
อืม
เอาออกแค่นี้เลย
กดวิ่งได้ปะกดวิ่งได้ปะเอ้ย
ไม่ได้
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
เอออีสัตว์
ไป
<chuckles>
เอ๋จังหวะถูก เอ๋อ้ว
<chuckles>
เออเออ แล้วกูชนะ
<chuckles>
เอ๋
ไอ้เหี้ย
เย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเอ๋
้
อุ๊ย ผ่านละ เอ้ยเอ้ยอย่าดึงอย่าดึงไอ้ชมพู่อย่าดึงไอ้ชมพู่ไอ้เหี้ย ไอ้ชมพู่
ทำไมกูได้อยู่คนสุดท้ายวะ
อุ้ยกูนั่งบนหัวใครเนี่ย
ไปเลยเหี้ย
<chuckles>
แม่ง อ่า
เนี่ยดูดิกูอยู่ที่สี่
อันนี้คืออะไรวะอุ้ย
อุ้ย
อ๋อมันต้องอยู่ในรูเว้ยอยู่ในรู
รู้แล้ว
อย่าอย่าอย่าหยุดหยุดหยุด
นี่ในรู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 อยู่นิ่งไว้
นิ่งไว้
นิ่ง
เฮ้ยลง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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่ามีกู เหี้ยมันกินเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยมันลงรูไม่ได้เนี่ย
หัว
เออหยุดดีขอร้องกูอยากผ่านในด่านเหี้ยเนี่ย
ไอ้สัตว์
กูเส้นตื้นนะกูไม่ไหวแล้วอะ
ลงลงลง
กูเดินหน้า
ขอหยุดนะนัดดันกู
ไม่ได้ทำเหี้ย
นัดดันกู
ยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
นัดดันกู
ลงไว้
ลงแล้วนะเออกูลงแล้วไอ้เหี้ย
ลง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 
ค่อยๆไปค่อยๆไปเว้ยค่อย
ทุกคนไปใจเย็นใจเย็นใจเย็นเว้ย
ๆไปเว้ย
ถ้ามันดึงอ่ะถ้ามันดึงภาพใช่ปะ
เออ
หยุดนะเราหยุดนะเราหยุดนะ
ลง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 
ไปละไอ้เหี้ยกูจะออกแล้ว
เออดูหนักนะ
ไปเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยอย่าเออ
ไม่ผ่านได้
หยุด
สัตว์ เออ
กูไม่เล่นแล้วนะ
อ๋อนี่คือตกโอ้โฮ
คือตายอ่ะเออ
ขอโทษ ขอโทษสังคม
เฮ้ยปัดไปได้
เฮ้ยดันหาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยดันหาพ่อมึงเหรอ
ไปก่อนไปก่อน เออไปไป เออไปไปเออดึงจอที่ผายเหี้ยตกได้เลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยคุยเอิร์ธ
กูไม่ไหว
เดียอย่าดัน เดีย
เหี้ยอะไรกูอยู่ข้างหน้า
เดียดันเมื่อกี้
นัดนัดแค่กด
ให้เราไปก่อนดีให้เราไปก่อนดี
ไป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 
เราผ่านไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้
แค่กดดี
ไม่งั้นก็กูอะ ด่านนี้มันเป็นเหี้ยอะไรอะ
ออกชูแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
กูแล้วสินะ
ขอละเอิร์ธ
ไม่เคยตายด้วยเหรอ ตอนนี้แหละ
เอ๋
เย
ตาย้แล้วไอ้เหี้ย
13
เออตายสุด
ถ่ายเก็บไว้ลงตอนนี้
ๆอย่างน้อยก็เยอะกว่ากูหนึ่งอันอะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ เว็บคืออะไร ไม่ทำอะไรโอ้ยเอ้ยมีช่องมีช่อง
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเข้าไป
เข้าไปเข้าไปเออเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป เข้าไปเข้าไป เฮ้ยจะเหยียบไอ้แท่นนั่นนะ
อุ้ยฮะ
ไม่ขาดคำ
แทงอะไรอะ
ไม่ขาดคำไอ้เหี้ย
อ้าว
อย่าเข้าเลยนะเชื่อเหรอ
เอ้า
อ๋อมันต้องไปหมดเลยเหรอ
คนละ
โดดขึ้นไงอะ โดดขึ้นไง
อย่าโดนนะ
รอบนี้แหละ
ไม่ใช่เราอะ
ดีแล้วโดด ดีแล้วโดดดีแล้วโดด
อุ๊ยแค่เนี้ย
ดีแล้วโดด เฮ้
อุ้ยเหยียบโอ้ยเออ
อ้าวกูตายสาม
โอเค
อุ๊ยอะไรอะอ๋อนึกว่าแบบ cutscene
กูตายสอง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ๊ยมีเหรียญด้วย
เหรียญเหรออุ๊ยเอาเออ งั้นแบ่งเลยต้องมีคนไปบนไปล่าง
เดี๋ยวเราข้างบนเดี๋ยวเราข้างบน โอเคกูล่างก็ได้ไอ้เหี้ย อุ๊ยนัดเป็นอะไรกับเราวะ
<laughs>
นะ นะ ขึ้นไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่นะขึ้นบนไปหน่อย
มึงกูขึ้นไม่ได้ ไปไหนอะ
อีกแล้ว
อุ้ย อะไรคือเหี้ยอะไรเนี่ย
กูต้องทำไงอะ
อุ้ย
<laughs>
ยาว8 เมตร
ยาวไปไหนอะ
กดดีเหี้ย
<chuckles>
เอออุ้ย
เอ๊
ปึ๊บ
ใกล้แล้วเพื่อนใกล้แล้วเพื่อนทุกคน
อุ้ยอย่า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 
ไปได้ไปได้เราไปได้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 ไปไปไป
กูยังไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยรีบไปรีบไปรีบไปไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ไงได้ไอ้เหี้ย
ในที่สุด ในที่สุด
ไอ้เหี้ยเชือกอะแม่งแบบ โคตรยาก ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดี ไอ้เหี้ย
อุ้ยอย่าอย่านะอย่า ดีทุกคนอย่าแกล้งกันดี เฮ้ยไอ้กูตก นัด
ดีไปเลยนะ
เฮ้ยสวยนะ
เอ๋
สวย
ใครมันตายเยอะ โอ้โห8เลยเหรอ
นะกูตายสอง
Thank you
อุ้ยอุ้ย ตก
เออไปเออไปโดดหัวไปเออ ไป ตัวหัวขึ้นไปเออเออเออ
อุ้ย อุ้ย
ขึ้นมา
ขึ้น
เชี่ยมันจะดูเพื่อนไอ้สัส
ไปไงไปไงอันนี้ไปไง
วัดวะ
โดดมา
โดดโดดโดด
โดดโดด
กูเลี้ยงเหมือนลูกเลยเฮีย
<chuckles>
เพื่อน
<chuckles>
กูไม่เอาเหี้ยอะไรแล้วอ่ะจะเล่นต่อเหรอทำไมทุกคนยังไม่ยอมแพ้อีกวะเรา reset ไหมพรุ่งนี้ไหมค่อยวันอื่นปะไม่หนักเว้ย
มันยังอีกไกลนะเว้ย
ไม่ไหวแล้วว่ะพักเถอะมันจะไม่ได้นอนกันนะเนี่ย
ไปไปเอิร์ธไปเอิร์ธไป เหี้ยบทจะผ่านจะผ่าน
20 นาที
20 นาทีไอ้เหี้ยด่านเดียว
อะ โอ้ my god
กูพอกูพอแล้วกูพอ